ฝึกอ่านประสมสระอา และนี่นะคะคือรูปของสระอา ให้นักเรียนเขียนตามดูนะคะ สระอา เดี๋ยวเราจะมาลองฝึกอ่านประสมสระอาไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามครูนะคะ กอากา ขออาขา จออาจา ชออาชา ตออาตา ทออาทา นออานา ปออาปา มออามา ลออาลา เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ กออากา ขออาขา จออาจา ชออาชา ตออาตา ทออาทา นออานา ปออาปา มออามา ลออาลา ต่อไปนักเรียนลองมาเล่นเกมดูนะคะ เกมประสมสระอา ให้นักเรียนลองเลือกคำให้ถูกต้องนะคะ